รถแนะนำวันนี้ อีโคคาร์ ห้า ประตู Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sky Activ Sport HiConnect Auto ปี สองพันสิบแปด สีเทาไมล์วิ่ง หกหมื่น กว่าโล เจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีความสปอร์ต ออปชั่นแน่น ต้องยกให้คันนี้เลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ช่วงล่างแน่น หนึบวิ่งเงียบ โครงสร้างเดิมทุกจุด จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อน หกพัน ตลอดอายุสัญญา เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับพนักงานบริษัท เงินเดือน หมื่นสามพัน ขึ้นไปก็ออกคันนี้ได้แล้ว ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ไม่ต้องใช้คนค้ำ เอกสารไม่ยุ่งยาก ใช้แค่บัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนล่าสุดเท่านั้น ก็อนุมัติได้แล้วค่ะ สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก แอดไลน์เพิ่มเพื่อนพี่มนต์ได้เลยค่ะ